ยืนชิดกันหน่อยครับ
มาดูตัวมันนี่
ยืนใกล้ๆกัน
อุ้ยนิ่มมาก
เอามือลองไม่นิ่มเอาแบมือลอง
โอ้ทำไมหนูต้องจับด้วยเหรอ
แค่ลองเฉยๆอันนี้วิจัยแล้ว
สวัสดีค่ะพวกเรา HeHaa TV นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่สยามเซอร์เพนทาเรียมนะคะที่นี่นะคะก็เป็นพิพิธภัณฑ์งูนะคะแล้วก็มีคาเฟ่ให้เราจับงูด้วยนะคะ
แม่นแล้ว แล้ววันนี้นะคะเราก็มาสลับคู่จิ้น EP ที่ 2 นะคะ ซึ่ง EP นี้นะคะเราจะสลับเป็นคู่นี้
นี่เลย
โอ้ยอะไรอ่ะ
ก็เดี๋ยวมาดูนะคะว่าความหวานมันจะขนาดไหนนะคะแล้วก็ตามพวกเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าข้างในจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ไปกันเลย
อย่าหายใจแล้วคอกู
ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาข้างในแล้วนะคะ ทุกคนนี่ก็สลับคู่จิ้นกันนะคะแล้วก็จะเป็นแฟนกันหนึ่งวันนะคะ
ภายในนี้ครับก็จะเป็นโลกที่เรามองผ่านสายตาของลูกงูครับ เราจะเห็นสิ่งแวดล้อมมีขนาดใหญ่เท่านี้เลยนะครับกบหนูกระต่ายตัวใหญ่ทั้งหมดถ้าเราเป็นลูกงู
ซีนมาแล้วเนี่ย
นะครับเดี๋ยว
ตกใจหนู
หนูตัวดีขนาดนี้นะ
ใช่เพราะเราจำลองเป็นลูกงูอยู่นะคะทุกคน
เฮ้ย
ทะเลทรายจะเลื้อยด้วยการเหวี่ยงลำตัวไปด้านข้างเพราะถ้าเลื้อยตรงๆเนี่ยจะจมไปในทรายได้ครับ
เราเป็นลูกงูเราต้องพรางตัวไม่ใช่เหรอ
โอ้โหอันนั้นเนียนเลยอ่ะ
เมื่อกี้เขาทำอะไรครับ
พรางตัวค่ะ
เขาสั่นไว้เพื่อป้องกันตัวส่งเสียงเอาไว้แบบเป็นการส่งสัญญาณเตือนว่าอย่าเข้ามาใกล้
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะโดนงูกิน
โอ้ยสะดุด นี่เดอร์อยู่นี่
ถ้าเราเข้าไปมันจะงับเราไหมไม่รู้สึกมันดิ้นมากเลยค่ะ ของงู
เฮ้ยดูงูดิ
กินเด็ก
ช่วงไหล่มันกว้างนะ
ใช่ก็จะติดส่วนมากก็จะกลืนคนยากครับเพราะคนหัวปุ๊บก็จะติดไหลคน แต่ถ้าเป็นสัตว์ชนิดอื่นก็จะลูกเข้าไปทั้งตัวใช่ขนาดงูด้วยครับ
อ๋อถ้ามันยาวก็คือสบายแล้ว
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
ยาวเท่านั้นแหละ
ผมคือพวกเขาจะต่อสู้กันจริงๆ นั่นไงว่าแล้ว การประลองกำลังเพื่อแย่งชิงตัวเมีย
ตอนนี้เราจะมาดูงูจริงๆนะครับ ไหนวะ อ๋ออยู่นี่
งูมันผสมพันธุ์อะไรยังไง
หาไม่เจอจริงๆเลย ถ้าอย่างนี้พี่ต้องชี้ดู ดูไปดูมาก็น่ารักนะ
ว่าถ้าเกิดกูเข้าป่ากูไม่ได้แว่นนี่กูตายคนแรกแน่ ไม่ต่างกันอะไร แล้ว แฮร์รี่พอตเตอร์มึงก็เข้าไปแล้วก็ทะลุเข้าไปเลย
อุ้ยหน้ามันหา พี่เห็นปะว่าหน้ามันมีแค่นิดเดียว
วันนี้ก็จะเป็นงูจมูกหมู
ขนลุก งูจมูกหมู
ใช่
1 2 3เด็กที่ยังครับ
ถ้าเราเป็นแฟนกัน วันก็วันกว่านี้ ซึ้งก็ซึ้งกว่านี้ซึ้งกว่านี้ซึ้งกว่านี้ฉันรับรอง
เอาที่สบายใจ
รักกันได้แค่นี้เองเหรอ
มันแผ่ไม่เบี้ย
รักกันได้แค่นี้เองเหรอ
แผ่ไม่เบี้ยอะไรครับ
รักกันได้แค่นี้เองเหรอ
ไปไกลครับผม
ศึกษางู
รักกันได้แค่นี้เองเหรอ
ว่ามันเห็น
เฮ้ยเฮ้ยมันเห็นกู
ตื่นเต้นอ่ะ
มันกำลังรอเพื่อนเลื้อยออกประตูนู้นอ้าวสักวันมึงโดนกูแน่ ถ้ากูได้ออกประตูเฮ้ย
ใจเย็นใจเย็น
มันผลัก ใจเย็นใจเย็น
มันผลักอ่ะ พี่ก็ยอมได้ยังไงเนี่ย
แม่งผลักหนูอะเจม
อันนี้นะคะเป็นงูอนาคอนด้านะคะเขาจะอยู่ในน้ำอย่างเดียวนะคะแล้วเขา
ตามหนังที่มันขึ้นมาข้างบนมันจริงป่ะ
อาจจะ
ที่มันขึ้นมาบนบก
ไม่ทำอย่างนี้ทุกตู้ไม่ได้
อันนี้วิจัยแล้ว
เฮ้ย
มัน
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู
โชว์งู
ใช่
เขาโชว์
อยากเข้าไปดูอย่างใกล้ชิดป่ะ
โอ้โหก็เวอร์เกินเราไหม
ชกไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว และพวกเราจะใสอยู่ตัวเดียว ไม่อยู่รวมกันเป็นฝูง จอกหาคู่
มันจับได้เหรอ เอ้า
เอ้า
มันจับได้อะ
ลองจับ
จับ
ไม่ ใจร้ายดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
เย็นเย็นเย็น
เดี๋ยวล้ม
เอ้าตกสะพานมืออีก
ถึงจังหวะที่หนูบอกแล้ว
มาแล้ว
ย้อนมา
เดินมา
ผมว่าใกล้ไปนิดนึง
ผมว่าใกล้ไปนิดนึง
สูสีหาไม่ได้ ถ้าเราไม่มีบาดแผลค่ะ
ทุกคนเมย์จะบอกว่าโชว์ในวิดีโอที่ดูคลิปหรือใครน้องๆที่ดูคลิปหรือว่าจะดูในโปรเจคเตอร์ก็พอคือแบบมันไม่ได้ feel เนี่ยมาดูอย่างเงี้ย ตกใจจริงมันตกใจจริง
ที่เท่มันมีตัวนึงที่ชอบอ่ะเป็นอะไรวะงู เนี่ยงูเห่ามันลายแบบดำๆแล้วมันจะมีลายฟ้าโคตรเท่อะเขาชอบ แต่เขี้ยวงูน่ารักมากเลยนะเขี้ยวมันแบบว่านึกว่ามันจะน่ากลัวเนี่ยแต่มันแบบเขี้ยวเล็กๆอ่ะเล็กๆ อยากโดนกัดสักทีตรงนี้ โดนสักที เดี๋ยวเราไปกินกาแฟกันนะคะ
นี่มันโซนเสียตังค์นี่
พี่โนอยู่อยากได้ หัว
ตอนนี้นะคะก็ จบการแสดงหรืออะไรอย่างนี้แล้วเข้าโซน
ซื้อของ
อยากได้หมวกอุ้ย
อันนี้อุ้ยมีหลายอย่าง นี่เลยดีกว่า
สุกัสดีกว่า
สุกัสชอบสุกัสชอบคือ ทำไมไม่ชอบอันนี้ค่ะ นี่ให้เลือกนะคะ
เอาไหมล่ะ
เอาดีปะเอาไหมคนละตัว หรือว่าเราจะเอาเป็นตัวนี้ อะไรคะเนี่ย
กูว่านะ
ได้แต่ว่าเมย์จะซื้อกระเป๋าค่ะ
กูแบบนั้นศึกษา
หมอนรองคอ หมอนรองคออยากได้หมอนรองคอมันยิ้มอ่ะ อุ้ยมันเป็น feel
สีส้มเหมือนแครอทเลย
ได้มาแล้วหมอนรองคอ
เดี๋ยวเราเข้าไปในคาเฟ่ละกัน
มึงกูชอบมันนิ่ม
กันจ้า
ไม่จริงนะคะทุกคน เพราะว่าอุณหภูมิกันแน่ ก็คือว่ามันคือคาเฟ่งู
เดี๋ยวเรามาสั่งอาหารนะคะไปนั่งกินแล้วก็ดูงูไปเพลินๆดีกว่า
ใช่เพราะว่าในนี้งูตัวน้อยๆ
ใส่ไว้ใส่ไว้ซื้อให้ อันนี้
โดนงูฉก
สั่งดีกว่าไหม
เลือกไม่ได้ก็ออกไปค่ะ
เขาสั่งกันอยู่ครับ
แล้วก็บอกแค่นี้
เอาแค่นี้แหละครับ
ครับผมขออนุญาตโทรรายการนะครับผม
ไป วันนี้ไม่ใช่วันของมึงไป
เรากินแค่เค้กกับน้ำใช่ไหม
ถ้าเราเป็นแฟนกัน วันก็วันกว่านี้ ซึ้งก็ซึ้งกว่านี้ซึ้งกว่านี้ซึ้งกว่านี้ฉันรับรอง
ถ้าเธอเป็นแฟนเรา เหงาก็จะไม่เหงา ยิ้มทั้งคืนยันเช้าไม่มีเหงาไม่มีเหงาเธอต้องลอง
มาเหอะเราสองคนเป็นแฟนกัน เตือนบอกว่าเบาได้เบา แต่แบบว่าเรา love you ถ้าเธอบอกว่า love you too มันก็
ไปค่ะทุกคนถ้ามาถึงคาเฟ่งูมาถึงแบบที่งูขนาดนี้ ถ้าเกิดว่าเราไม่ถ่ายรูปกับงูก็คือมันไม่ถึงนะแม่
ใช่ต้องเป็นเมย์เท่านั้น
ก็คือไม่ตัวเองอ่ะตัวเอง
ไม่เอาพี่หนูไม่เอาจริง
สมัยได้ดีกันสมัยได้ดีกัน
ไม่พี่หนูกลัว
ยืนชิดกันนะครับ
ดูตัวมันนี่
ยืนใกล้ๆกัน
อุ้ยนิ่มมาก
เอามือลองไม่นิ่งครับแบมือลอง
โอ้ทำไมหนูต้องจับด้วยเหรอ
แค่ลองเฉย
สวยครับ สองสามอยากเห็นภายใต้แมสข้าวมากเลย
โอ้ยพี่มันหันหน้ามามองหนูเนี่ย ชื่อเบลชัดๆอ่ะเพราะงูมันเลื้อยเข้ามาอยู่ที่เอวอ่ะ
มาอยู่ที่เอว
เฮ้ยน่ากลัว เฮ้ยบอกแล้วน่ากลัว
เราจะไปเข้าไปจับงู
เข้าไปรวม อันนี้ก็คืองูนะคะทุกคน ดูดิ
โอ้ยค่ะ ลองจับไหมคะ แบมือเลยค่ะ เดี๋ยวช่วยกันนะ เดี๋ยวขออนุญาตกดให้
เฮ้ยของอ๋อมันแบบว่า control ได้ด้วยนะ
ตัวนี้ถ้าเกิดว่าลูกค้าแบบนิ่งเขาก็จะนิ่งนิ่งแล้วก็หยุดไปเลย เหมือนสั่งได้ เลยค่ะนิ่งเลยถ้าแตะเขาจะขยับ
ไอ้อย่าเอาหัวกลับมา อย่าเอาหัวกลับมา
เอาได้อ่ะ หนูจะรวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มีนะคะ จับมัน
ช้านะอย่ากินเรานะ
วิน่ารักมากดูหัวมันดี
วิธีจะทำให้ไม่กลัวมองกล้องอย่างเดียวเลยค่ะไม่ต้องมอง
อุ้ยตัวนี้น่ารักมากเลย อยากเลี้ยงอ่ะ นี่ดูดิ มันนิ่มแบบมันนิ่มมากอ่ะตัวเนี้ย เออตัวนี้น่ารักสีสวยด้วย
เราจะมาโชว์จูบงูนะครับ อายอายอาย ตกใจ
เฮ้ย
เฮ้ย
ตัวนี้จะซนหน่อยนะคะ ถ้ามันเลื้อยก็ไม่ต้องตกใจ
มันไม่มีพิษเจอ
ไม่มีค่ะ
ไม่อย่าโยนนะ
มันจะเลื้อยหน่อยก็ไม่ต้องตกใจนะคะ
จักรจี ไปไหนแล้วอ่ะ
ก็สรุปแล้ววันนี้เราได้อะไรบ้างเมย์
ก็คือสนุกเลยได้แบบว่าดูคลิปดูVTR ป่ะ
เออ แล้วก็ได้เป็นงูที่อยู่ในไข่ด้วย
ถูก ก็คือมันไฮเทคมากเหมาะสำหรับว่าเด็กสมัยนี้ควรที่จะมาเรียนรู้นะ เพราะว่ามันไม่น่าเบื่อ
ใช่แล้วก็ในคาเฟ่มันก็ยังมี
มาดูงูห้องพี่ไหม
แหม
อะไร
ก็เป็นไงอ่ะก็หวานกว่านะ
ไหนเจมส์
บอกเลยว่าดาวจังไหนกับบ้านลุง
เจมส์สักทีไอเจมส์สักทีเจมส์
แล้วสลับเหมือนเดิมจบจบจบพอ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 ก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับพวกเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้านะคะ เราจะไปเที่ยวที่ไหนอีกลืมติดตามดูกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ชอบไหมถ้าชอบก็เมนได้เลยนะ